โอเคครับทุกคนก็กลับสวัสดีนะครับมีสายอ้วนZนะ วันนี้จะมาสอนปรับภาพสวยและ FPS ลื่นนะครับ วันนี้อยู่กับเกม วอซี ไออ้วนZ นะฮะนี่ดูบรรยากาศนะครับ นี่ดูตัวดูความเงาของตัวนะครับ นี่ดูความเงาของตัวนะครับ อันนี้จะมาสอนวิธีปรับภาพสวยแล้วก็ลื่นแล้วก็ปิดหญ้าด้วยนะให้เห็นนะฮะให้เห็นนะครับว่าหญ้าไม่มีเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ใครวะ เวนนี่วะ <laughs> นี่ทุกคนนี่นี่มาดูนะให้ดู เอฟ โฟร์ Effect สวยนะ นี่นะครับ ภาพสวย FPS ลื่นไม่มีหญ้านะครับ ปรับยังไงไปดู โอเคครับทุกคนก็นะฮะมาที่ ตั้งค่านะครับ กดปรับแต่งนะ ทุกคนต้องกดปรับแต่งนะ ไม่งั้นเราจะปรับอะไรไม่ได้นะครับ อ่าเต็มจอใครจะเล่นเต็มจออันนี้แล้วแต่ชอบนะลดรอยหยักนะครับ ลดรอยหยักนะ ถ้าใครสเปคไม่แรงนะครับ ไม่จำเป็นต้องลดรอยหยักก็ได้ ตัวละครมันก็จะเป็นเหลี่ยมๆเป็นคมๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครลดรอยหยักมันก็จะ smooth นะ ช่วงหัวไหล่ก็จะเป็นหัวไหล่นะครับ แล้วก็ เอส เอส เอ โอ นะครับ เปิดสูงไว้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ V-Sync นะ ปิดไปเลยนะทุกคน ถ้าใครคอมแรงก็ sync ไว้ก็ได้นะ ใครการ์ดจอแรงนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็พวก texture คุณภาพแสงตรงนี้สำคัญนะทุกคน เปิดสูงไว้เลยนะครับ ไม่ lag ภาพสวยนะครับ แล้วก็คุณภาพเงา เงานี่ปิดไปเลย แต่ใครอยากได้สมจริงนะ เปิดเงาไว้ก็ได้ แต่มันจะ lag มากนะ ปรับตามนี้เลยนะครับ คุณภาพวัตถุดิบ อ่า วัสดุพื้นดินนะฮะ Matte Detail คุณภาพทรัพยากรปรับตามหมดเลยนะครับ ที่สำคัญนะทุกคน fast load ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ fast load เร็วมากนะครับ เปิด fast load ไว้เลยนะครับ จะได้ลง map ไวๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะทุกคนที่บอกว่าปิดหญ้าด้วยนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ Extra Option นะครับ เลื่อนลงมานะฮะตรงนี้นะครับ เพิ่มนะฮะการเพิ่มลดประสิทธิภาพนะครับ ไปที่นี่เลยนะครับ ปิดตรงนี้นะฮะ Card Enable นะครับ ปิดไปนะกดใช่นะฮะ Card Enable ปิดปุ๊บปุ๊บแล้วกดไม่ใช่นะครับ แล้วก็กลับมานะกด save หนึ่งครั้งนะฮะอึ๊บ แล้วก็ลงเข้าเกมได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนปรับภาพยังไงให้เป็นดินน้ำมันนะฮะแล้วก็เล่นลื่นกว่าเดิมนะครับ ภาพอาจจะไม่สวยแต่เหมาะสำหรับคนสเปคคอมต่ำๆแน่นอนนะครับ โอเคครับทุกคนก็กลับสวัสดีนะครับพี่สายไออ้วนซีนะครับวันนี้จะมาสอนปรับภาพในเกมวอซีนะครับปรับยังไงให้ลื่นนะฮะแล้วก็สเปคคอมต่ำเล่นได้แน่นอนนะฮะแล้วก็มองคนง่ายมากๆนะฮะมาตรงหน้าปรับแต่งเลยนะครับไปที่อะไรครับไปที่ปรับแต่งตรงนี้นะครับเลื่อนไปที่ต่ำมากนะแนะนำว่าต่ำมากเลยฮะต่ำมากๆนะมันจะได้ตรงนี้นะครับที่ต่ำมากนะแต่จริงเราสามารถปรับแต่งได้นะครับ ถ้าเราอยากให้มันลดทรัพยากรแค่ไม่กี่ส่วนนะ สมมติเราปรับสูงที่คุณภาพแสงนะแสงก็จะสวยนะครับ อ่ามันจะไม่ค่อยมืดนะเดี๋ยวลงไปให้ดูในเกมก่อนนะ ถ้าเราปรับต่ำทุกอย่างแล้วตรงนี้ต่ำมากจะเป็นยังไงนะครับฮะ let's go นะฮะ เจอในเกมนะครับ โอเค ทุกคนก็ลงมาใน map แล้วนะครับ บรรยากาศใน map อย่างที่บอกนะครับ มันจะเป็นนะฮะวัสดุนะฮะวัตถุจะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นดินน้ำมันเป็นอะไรนวลๆนี้นะครับ อันนี้คือเราปรับแบบต่ำมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราปิดหญ้าไปด้วยนะครับ ก็จะยิ่งลื่นเข้าไปอีกนะฮะเดี๋ยวพาไปดูจังหวะตอนที่มีคนอยู่นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนทุกอย่างนะครับ มันจะนวลๆมาเลยนะครับ ไม่เป็นด่าใครอะ มันคงไม่ได้ด่าเรานะเมื่อกี้มันด่าใครแก่นะครับน่าไม่ด่าหรอก คอนโซลต่างๆที่สามารถลง Windows ได้แล้วเนี่ย มันสามารถเล่นได้นะ WarZ นะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้กันดูนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันแบบว่าเปิดแสงด้วยนะ ว่ามันจะแตกต่างและสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคทุกคนอันนี้เราก็จะอยู่ในโหมดนะฮะที่เราปรับต่ำนะฮะปรับต่ำนะแล้วก็ปรับแสงสูงนะครับ มันก็จะสว่างขึ้นได้เห็นไหมครับบรรยากาศท้องฟ้านะครับ แต่ FPS เราก็จะ run เท่าเดิมนะเห็นไหมพวกไอทง item มันก็จะแสงสูงขึ้นนะ มีความเหลื่อมมีความอะไรมากขึ้นนะฮะแต่ถ้าเราปรับแสงต่ำด้วยนะทุกคนจากประสบการณ์นะเล่นไปเหมือนจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับ เพราะว่ามันมืดมากนะทุกคน แต่ถ้าปรับเนี่ยพี่ว่าสวยกว่านะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูนะเผื่อใครสเปคไม่แรงแต่อยากลองเล่นนะสำหรับซีเวอร์ซีนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครบ้างนะครับ ลิงก์กลุ่มอยู่ด้านล่างเลยนะครับ จอยเข้ามาเล่นกันได้เยอะๆเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ